New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียง 699,000 บาท สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki.co.th เติมครบรับจบด้วยการ์ดบวก 8 นักเตะสุดเทพ รับเหรียญฟรีวันละ 2 ครั้ง ลุ้นนักเตะ 23 TOTS และรางวัลอีกมากมายกับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ข่าวซื้อขายนักเตะวันสุดท้ายของสัปดาห์ ดึกวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์คึกคักมากๆ กับรายงานของนักข่าวดังหลายคน เป็นข้อมูลในวันพักผ่อนครับท่านไหนเดินทางไปเที่ยว ขอให้เดินทางปลอดภัยชาร์จแบตให้เต็มที่ในช่วงวันหยุดยาว ไปดูภาพรวมในทีมกันก่อนแมนยูไนเต็ดมีปัญหานักเตะบาดเจ็บและยังไม่ฟิตอยู่ 4 ราย ตามรายงานของ Manchester Evening News อามัดเดียโลบาดเจ็บที่ข้อเท้าอาจจะยังไม่ฟิตเต็มที่ ซึ่งต้องรอดูว่าเทนฮากจะตัดสินใจช่วงท้ายซีซั่นกับอนาคตของนักเตะอย่างไร เพราะมีโอกาสทั้งปล่อยยืมแล้วก็เก็บไว้ใช้งานเอง อามัดลงเล่นช่วง 2 เกมแรกเจอกับลีดส์แล้วก็ลียงในเกมอุ่นเครื่องครับ ก่อนจะบาดเจ็บไปจะกลายเป็นตัวสำรอง ลงเล่นครึ่งหลังเกมพบอาร์เซนอล เทนฮากอาจจะต้องเลือกเก็บคนใดคนหนึ่งไว้ระหว่างฟาคุนโด เปเรซี่กับอามัดเดียโล เพราะตำแหน่งคล้ายๆกัน หลายคนเชียร์ฟาคูมากกว่าเพราะเห็นถึงพัฒนาการที่ชัดเจนในหลายเดือนหลังนับตั้งแต่ได้โอกาสช่วงปลายซีซั่นที่แล้ว ฟาคูมีข่าวเชื่อมโยงกับโบคาจูเนียร์จากรายงานจากฝั่งอเมริกาใต้ครับ ทุกท่านชอบฟาคูหรืออามัดมากกว่าแสดงความเห็นกันได้ในประเด็นนี้ ดีเฮนสันและมักเซลเป็นอีก 2 คนที่ยังไม่ฟิต ดีนเจ็บที่ต้นขาส่วนมักเซลมีปัญหาที่น่องเล็กน้อย แม้จะมีข่าวกลับมาซ้อมช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ยังไม่ได้ลงเล่น ดีนเชื่อมโยงกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ต่อเนื่องกับดีลยืมตัวบวกออปชั่นบังคับซื้อขาด ตามรายงานล่าสุดครับ เพราะฟอเรสต์ยังไม่พร้อมจ่ายในเรทที่แมนยูตั้งเอาไว้ แต่พวกเขาอยากได้นักเตะไปใช้งาน โดยเงื่อนไขบังคับซื้อขาดที่คุยกันอยู่คือจำนวนเกมที่ลงเล่นกับฟอเรสต์ว่าจะมากพอตามจำนวนเกมที่ตกลงกันไว้หรือไม่ประมาณ 30-35 นัด ที่ 2 สโมสรกำลังหารือ คอบบี้ไมนูเจ็บที่บริเวณข้อเท้าจากเกมล่าสุด อัปเดตความรู้สึกว่าจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม แต่ยังไม่มีกำหนดคัมแบ็กแบบชัดเจนครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูเอริกเทนฮากไม่ปล่อยทอมฮีตันไปที่ลูตันทาวน์ต้องการเก็บไว้ใช้งานเองครับ เพื่อเป็นตัว standby ของอังเดรโอนาน่าขณะที่มือ 3 ถ้ามาเตโควาไม่ได้ย้ายออก ก็อาจจะลุ้นเป็นตัว standby อีกหนึ่งคน เทนฮากยังมีขุมกำลังชุดหมุนเวียนที่สหรัฐอเมริการอลงเล่นกับดอร์ทมุนด์ในวันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคมครับ ข้อมูลต่างประเทศบ่งบอกว่านักเตะที่อยู่ในแคมป์ตอนนี้มีผู้รักษาประตู 5 คน บิชอป ฮีตัน เฮนเดอร์สัน โอนาน่า และวิเทค ก็หลัง 10 คน ดาโล อีแวน แฟร์นันเดส ลินเดเลิฟ แม็กควาย มาร์ติเนส ชอ วาราน วันบิซาก้า และวิลเลียม มิดฟิลด์และปีก 13 คน อามัด อันโตนี คาเซมิโล เอริคเซ่น บรูโน่ กอ ฮานิบาล ไมนู แม็กโทมิเน เมาส์ ฟากุนโด ซานโช และดอนนี่ กองหน้า 5 คนครับ ฟอร์ซัน กานาโช ฮูกิล มักเซล และก็แรชฟอร์ด เกมต่อไปพบดอร์ทมุนด์น่าจะใช้ชุดใหญ่ลงเล่นอีกครั้ง และสลับหมุนเวียนตัวผู้เล่นบางส่วนลงไปในครึ่งหลัง มาดูดีลฝั่งขาออกกันต่อแมนยูไนเต็ดได้ใส่เงื่อนไข sell on clause จากการขายครั้งต่อไป ในดีลแอนโทนี อิแลงกาไว้ด้วยในการย้ายไปที่ฟอเรสต์ตามรายงานของเจมส์ ดักเกอร์ถ้าฟอเรสต์ปล่อยนักเตะต่อไปให้ทีมอื่นยูไนเต็ดจะได้ส่วนแบ่งตามเปอร์เซ็นต์ที่ตกลงกันไว้ครับมาดูการย้ายทีมของเฟร็ดดูจะใกล้เคียงมากขึ้นกับการไปเล่นที่ตุรกีกับสโมสรกาลาตาสลาย ทีมจากแดนไก่งวงกำลังเร่งดีลนี้อย่างเต็มที่โดยยูไนเต็ดพร้อมขายเพราะเฟร็ดเหลือสัญญาแค่ปีเดียว บางแหล่งข่าวจากระดับที่ไม่สูงนักเผยว่าเฟร็ดตกลงเงื่อนไขส่วนตัวไปแล้วด้วยครับทำให้ดีลนี้จะส่งผลต่อฝั่งขาเข้าในตำแหน่งกองกลางเหมือนกันแมนยูไนเต็ดไม่ต้องการเสียเฟร็ดไปแบบฟรีๆถ้าเข้าสู่เดือนมกราคมและสัญญาเหลือ 6 เดือนสุดท้ายบวกกับเฟร็ดมีอายุ 30 ปีแล้วมิติการเล่นไม่ได้กว้างนักแต่เขาจะบดบี้แดนกลางให้กับทีมได้แย่งบอลเก่งแบบกัดไม่ปล่อยซึ่งเป็นจุดเด่นของเขา ดอนนี่ ฟานเดอเบกก็เช่นเดียวกันมีการพูดคุยระหว่างเรอัลโซซิดัดกับแมนยูไนเต็ดในการยืมตัวบวกออปชั่นซื้อขาดครับ ซึ่งทีมดังจากสเปนกำลังทำงานเรื่องนี้อย่างเต็มที่ดอนนี่เป็นตัวเลือกรองในตำแหน่งมิดฟิลด์เขาโชคร้ายที่บาดเจ็บในซีซั่นก่อน ได้โอกาสลงสนามไม่เยอะในช่วงต้นฤดูกาล กลับมารอบนี้ดูมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อเอาชนะใจเทนฮากให้ได้ต้องรอการตัดสินใจของบอร์ดบริหารและสโมสรครับ ทั้ง2ดีลทั้งเฟร็ดและดอนนี่เชื่อมโยงกับฝั่งขาเข้าอย่างโซฟิยานอัมราบัตฟาบริซิโอ โรมาโน่เผยว่ายูไนเต็ดกำลังรอ2ดีลนี้ถ้าปล่อยออกไปจะผลักดันดีลอัมราบัตเป็นการเสริมกองกลางเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อทดแทนตำแหน่ง โดยเจมส์ ซักเกอร์สายข่าวสโมสรเผยว่าแมนยูไนเต็ดสามารถเดินดีลนี้ได้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จในการเทคโอเวอร์ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าถ้าเกิดขึ้นจริงครับ จากกระแสข่าวล่าสุดถ้าปล่อยเฟร็ดและดอนนี่มีโอกาสที่สกอตต์แม็กโทมิเนจะได้อยู่ต่อกับทีมเหมือนกันเพราะเป็นนักเตะสายพลังงานในแดนกลางที่เหลืออยู่เป็นเด็กที่เติบโตจากอะคาเดมี่แม้เวสต์แฮมจะสนใจแต่ยูไนเต็ดต้องการค่าตัว 45-50 ล้านปอนด์ ต่อกันที่ดีลลามุสฮอยลุนที่เข้มข้นมากๆเมื่อคืน สโมสรกำลังทำงานในส่วนของราคาสุดท้ายที่ต้องตกลงกับอตาลันตาให้ได้ก่อน ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่ายูไนเต็ดยื่นข้อเสนอเข้าไปมากกว่า 60 ล้านยูโร โดยตัวเลขที่อัลเฟโด เปตูล่านักข่าวอีกคนให้ข้อมูลคืออตาลันตาอยากได้ประมาณ 70 ล้านยูโร บวกออปชั่นอีก 5 ล้านยูโรครับ หรือประมาณ 64 ล้านปอนด์ full package ฝั่งซันติอูน่านักข่าวอิตาลีอีกคนเผยว่ายูไนเต็ดใกล้จะปิดดีลนี้ได้สำเร็จ โดยทั้งสองสโมสรต่างมั่นใจที่จะหาข้อตกลงร่วมกัน สัญญาที่ฮอยลุนตอบรับคือ 5 ปีบวกออปชั่นอีก 1 ปีครับ ตัวเลขที่คุยกันตอนนี้คือเงินต้น 65 ล้านยูโร บวกออปชั่นอีก 10 ล้านยูโร ถ้าตามทางข่าวตอนนี้ 70-75 ล้านยูโร เป็นราคารวมทุกอย่างแล้วน่าจะเป็นตัวเลขที่ต้องหาข้อสรุป ว่าจะเป็นเงินการันตีเท่าไหร่ และแบ่งออปชั่นอีกเท่าไหร่ครับ ซึ่งน่าต้องใช้เวลาคุยอีกพักหนึ่ง ในส่วนของโครงสร้างดีลว่าจะแบ่งจ่ายกี่ปี และในออปชั่นมีเงื่อนไขใดบ้าง ฮอยลุนเป็นเป้าหมายเดียวในตำแหน่งกองหน้า แนวโน้มการปิดดีลต้นเดือนสิงหาคมมีสูง เพื่อให้นักเตะเข้ามาซ้อมกับทีมก่อนเปิดฤดูกาล และโรมาโน่ย้ำว่ายูไนเต็ดอยากทำดีลนี้ให้เสร็จสิ้นเพื่อจะไปเดินดีลต่อไปในตำแหน่งอื่นๆ สำหรับดีลที่เข้ามาใหม่เมื่อคืนและเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเพราะว่าสื่อระดับสูงเยอรมันรายงานเอง สืบเนื่องจากแมนยูไนเต็ดได้รับข้อเสนอจากเวสต์แฮมซื้อตัวแฮร์รี่แม็กควาย 20 ล้านปอนด์แต่โดนปฏิเสธไป เพราะว่าสโมสรมองว่าข้อเสนอต่ำเกินครับไซมอนพีนักข่าวจาก PA พูดถึงดีลนี้ว่าแม็กควายยังคงมีความสำคัญกับยูไนเต็ดและไม่ได้ถูกบังคับให้ย้ายออกจากทีม โดยเดอะไทม์บอกว่านักเตะอยากเล่นให้กับทีมที่ใหญ่กว่าเวสต์แฮมถ้าต้องย้ายออกไป แนวโน้มการเปลี่ยนสโมสรของแม็กควายยัง 50-50 ขึ้นกับสโมสรและข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาครับ ว่าจะดีกว่านี้หรือไม่ เพราะนักเตะยังเหลือสัญญาอีก 2 ปี และแมนยูเต็ดมองว่าเป็นนักเตะอังกฤษ พวกเขาไม่อยากขายขาดทุนเกิน 2 ใน 3 ที่ซื้อมา 80 ล้านปอนด์ ดีลนี้เชื่อมโยงกับกองหลังคนเก่งของบาเยิร์นมิวนิกครับ สปอร์ตวันสื่อเยอรมันบอกว่ายูไนเต็ดพร้อมจะเข้าไปแย่งในดีลเบนจามินปาวากองหลังชุดแชมป์โลกทีมชาติฝรั่งเศส ตอนนี้ทีมเสือใต้ตั้งราคาค่าตัวไว้ที่ 30 ล้านปอนด์ ปาวามีเปอร์เซ็นต์การออกบอลจากแนวหลังที่แม่นยำ เซตบอลได้ดี สกัดบอลเยี่ยม ลูกโด่งก็ดีเช่นกัน และยูไนเต็ดก็พร้อมดึงมาช่วยวาราน มาร์ติเนซ และลินเดเลิฟ โดยเหตุผลหนึ่งที่ปาวามองถึงการย้ายสโมสร คือเขาอยากลงเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ ตามตำแหน่งธรรมชาติของเขามากกว่า แม้จะเล่นแบ็คขวาได้ก็ตาม ซึ่งยูไนเต็ดให้สิ่งนั้นกับเขาได้ การแข่งขันในดีลมีทั้งแมนซิตี้และก็ยูเวนตุสที่พร้อมจะแย่งปาวาเช่นกันครับ ถ้าเทียบนักเตะฝั่งขาออกที่ปล่อยไปแล้วทั้งอีลันกา เดคา บัตแลน เตเลส ซาเวต และอิกเบล มีแนวโน้มปล่อยเฟร็ด ดอนนี่ เฮนเดอร์สัน แม็กควาย รวมถึงบายี่ โอกาสที่ดีล 3 และดีล 4 จะมีเข้ามายังเปิดกว้างครับ ถ้ายูไนเต็ดทำงานในแต่ละดีลได้ดี ไม่จ่ายแพงเกินไป หรือใช้เวลาสักหน่อย เพราะว่าขุมกำลังที่หายไปต้องมีขุมกำลังที่เข้ามาทดแทน หวังว่าจะรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการติดตามเชียร์ทีมครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ